รวมพลคนรักสุนัขห้ามพลาด อิมแพ็ค จัดมหกรรมคนรักสุนัขยิ่งใหญ่กว่าทุกปี พิเศษปีนี้จัดการประกวด FCI Grooming เปิดตัวครั้งแรกร่วมแต่งตัวทีมน้องหมาซาฮารา พร้อมจัดเต็มกว่า สองร้อยห้าสิบ บูธ Impact เตรียมจัดงานใหญ่มหกรรมคนรักสุนัข สองพันห้าร้อยหกสิบหก Smart Heart Present Thailand International Dog Show สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิดการเข้าสู่ยุค Pet Humanization พฤติกรรมที่เจ้าของสัตว์เลี้ยงที่มีทัศนคติการเลี้ยงดูสัตว์เลี้ยงของตัวเอง เปรียบเสมือนสมาชิกในครอบครัว เพื่อตอบรับกระแสการเติบโตของอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงที่ยังเติบโตได้ดี หลังช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทำให้บริษัทมีความมุ่งหวังเป็นตัวกลางพัฒนาอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยง โดยเฉพาะคนรักสุนัข จึงได้ร่วมกับพันธมิตรอาทิ สมาคมพัฒนาพันธุ์สุนัขประเทศไทย สมาคมอุตสาหกรรมผลิตสัตว์เลี้ยงไทย บริษัท Perfect Companion Group จำกัด และหน่วยงานพันธมิตร พร้อมจัดงานนี้อย่างยิ่งใหญ่จำนวนกว่า สองร้อยห้าสิบ บูธ บนพื้นที่กว่า หนึ่งหมื่น ตารางเมตร พร้อมทั้งจัดกิจกรรม Business Matching กับผู้ประกอบการธุรกิจอุตสาหกรรมสัตว์เลี้ยงจากต่างประเทศ โดยคาดการณ์ว่าจะมีผู้เข้าร่วมงานจำนวนกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น คน สร้างยอดขายได้มากถึง เจ็ดสิบ ล้านบาทตลอด สี่ วัน นอกจากนี้ภายในงานมหกรรมคนรักสุนัข สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย พร้อมแล้วพบกันในงาน Smart Heart Present Thailand International Dog Show สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด มหกรรมคนรักสุนัขอันดับหนึ่งของประเทศไทย ระหว่างวันที่ หกถึงเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา อาคาร ห้า และ หก Impact เมืองทองธานีค่ะ
การจัดงานในครั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ครบ ยี่สิบเอ็ด ปีของงาน Thailand International Dog Show นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นมหกรรมที่รวมพลคนรักสุนัขอันดับหนึ่งของประเทศไทย ปีนี้เนี่ยธีมก็เราคิดว่าทุกท่านก็คงทราบดีว่าสุนัขเนี่ยเป็นสมาชิกที่สำคัญในบ้านนะคะ เราก็มุ่งเน้นว่าสมาชิกนี้เนี่ยก็คือเป็นลูกนะคะ ก็จะใช้ธีมของ Pet Parent ก็คือเป็นพ่อแม่ของของลูกนะคะ แล้วก็เพื่อทำให้สัตว์เลี้ยงนี้เป็นสมาชิกในครอบครัว เราต้องการที่จะเสนอบริการแล้วก็มีการทำกิจกรรมร่วมกันเยอะมากนะคะ ระหว่างเจ้าของสุนัขและก็ลูกสุนัขตัวเองนะคะ นอกจากนี้เนี่ยในโอกาสครบรอบ ยี่สิบเอ็ด ปีนี้เราก็จัด โปรโมชั่นใหญ่มากในงานนี้เนี่ยเรียกว่ามาแล้วเนี่ยได้ตั้งแต่เมื่อเริ่มเดินเข้างานนะคะ มีการรวบรวมทำรางวัลถึง ยี่สิบเอ็ด รางวัลให้ครบ ยี่สิบเอ็ด ปีอย่างที่เราบอก แล้วก็เป็นรวมเงินรางวัลมูลค่าเป็นหลักแสนบาทเลยนะคะ ก็ขอเชิญทุกท่านเนี่ยมานะคะ แล้วก็เมื่อเข้าไปในงานก็สามารถที่เมื่อจับจ่ายใช้สอย ซึ่งจะมีบูธอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ บูธในพื้นที่ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร จะมีสินค้าที่หลากหลายมาก แล้วก็ทุกคนก็ลดแลกแจกแถม ซื้อ หนึ่งพัน บาทรับของฟรีทุกคนเลยนะคะ ไม่สามารถกลับบ้านมือเก่ามือเปล่าได้แน่นอน พาน้องหมามาแล้วเนี่ยยังมีบริการในเรื่องของการตรวจสุขภาพ มีการให้ความรู้ในเรื่องการเลี้ยงสุนัข เพราะว่าเราเห็นว่าปัญหาปัจจุบันเนี่ยคนเลี้ยงสุนัขเนี่ยไม่รู้จักสายพันธุ์ตัวเองอย่างแท้จริง ทำให้มีการทิ้งสุนัข เรายังมีโซนที่เกี่ยวกับ adoption ก็คือ Pet adoption นี้เนี่ยในการให้ไปดูว่ามีหมาที่ตัวถูกทอดทิ้งตัวไหนที่อาจจะเป็นที่รักของเราได้พากลับบ้านเป็นสมาชิกในครอบครัว นอกจากนี้เรายังมีกิจกรรมที่เป็นการประกวดที่ยิ่งใหญ่มากในปีนี้ มีการประกวดระดับนานาชาติถึง สาม ระดับก็คือประกวดสัตว์เลี้ยงสวยงาม ซึ่งจัดโดยสมาพันธ์พัฒนาพันธุ์สุนัขประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็จะมีสัตว์เลี้ยงจาก ทั่วประเทศแล้วก็ยังมาจากต่างประเทศเนี่ยรวมแล้วเนี่ยเป็นหลัก ห้าพัน ตัวอย่างที่ท่านประธานสมาพันธ์ได้พูดไว้นะคะ อันที่สองก็คือเรามีการจัดประกวด grooming นะคะ เป็นการตัดแต่งขนเป็นครั้งแรกในประเทศไทย นอกจากเป็นการสอบเพื่อได้ประกาศนียบัตรมืออาชีพแล้ว เราจะมีผู้ตัดสินชาวญี่ปุ่นนะคะ มาตัดสิน ซึ่งเราก็หวังว่ากิจกรรมเรื่องของ Dog Grooming เนี่ยจะกลายเป็นธุรกิจที่ดีมากๆสำหรับสัตว์เลี้ยงในอนาคต ในส่วนที่สามก็คือการประกวดเรื่องเกี่ยวกับการแข่งขันว่องไวนะคะ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Dog Agility ซึ่งโดยปกติเนี่ยเราจะเป็นกิจกรรมร่าเริงนะคะ มาแล้วมาเชียร์กัน แต่ปีนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นการจัดการแข่งขันแบบมืออาชีพเป็นระดับอินเตอร์ โดยเชิญผู้ตัดสินชาวต่างชาตินะคะ มาเพราะฉะนั้นจะมาดูแล้วจะเห็นเหมือนที่เราเห็นในวิดีโอในการในการประกวดระดับโลกไม่ว่าจะที่นิวยอร์กหรือในที่ที่อังกฤษเนี่ยว่าการแข่งขัน agility เนี่ยมันจะเป็นการทำสนามที่จะต้องวิ่งวนให้ครบตาม สิ่งกีดขวางที่มีประเภทต่างกัน จะสนุกสนานมากนะคะ แล้วนอกจากนี้เราก็มีกิจกรรมทั่วไป ซึ่งสุนัขทั่วไปสามารถร่วมได้อย่างเช่นมาหาแม่มานะคะ พวกม้าหมาทั้งหลาย หรือการทำกิจกรรมของเอ่อพวกสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น เช่นพิทบูลนะคะ สำหรับสุนัขพิทบูลนี่เรามีโปรแกรมทุกปีเป็นจอมพลัง ก็จะมาโชว์การลากนะคะ น่ามหัศจรรย์มากเพราะหมาตัวหนึ่งสามารถจะลากน้ำหนักได้เป็นร้อยร้อยโลนะคะ มาดูได้เลย โดยใช้หมาตัวเดียว แล้วก็หมาพิทบูลเนี่ยเป็นหมาที่น่ารักและน่าน่าสงสารเพราะถูกเข้าใจผิดมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นการมางานนี้มันจะได้ความรู้ได้รู้จักสายพันธุ์ แล้วเราจะได้เลือกสุนัขที่เป็นสมาชิกของบ้านเราได้ถูกต้อง เพราะว่าสุนัขแต่ละตัวเนี่ยเขาก็จะมีพื้นเพและความต้องการไม่เหมือนกัน บางทีเราเราอาจจะซื้อสุนัขที่เราชอบด้วยความสวยงาม แต่พอไปกลับไปที่บ้านเรา สุนัขต้องการการออกกำลังกาย ต้องการการมีที่ว่าง มีที่เล่นก็ไม่ได้ หรือหรือในบางครั้งเนี่ยเราก็คิดว่าเราชอบเพราะความสวยงามตอนเขาเป็นเด็กๆ เพราะสุนัขที่เป็น puppy เนี่ยทุกคนจะรักมากเลย แต่พอโตขึ้นก็กลายพันธุ์อะไรเงี้ยทำให้ทุกคนเนี่ยไม่รักสุนัข เพราะฉะนั้นเมื่อเรารับเขามาเป็นสมาชิกในบ้านแล้วก็อยากจะให้รักสุนัข นี่คือธีมของเราในปีนี้ว่าอยากให้เป็น Pet Parent นะคะ แล้วเราก็เหมือนตัวนี้ค่ะ ก็รักเหมือนลูกเลย <laughs> ไปไหนก็ต้องอุ้มไปด้วย แล้วตัวนี้เขาจะเป็นหมาที่นิ่งมากนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆท่านที่ได้มาร่วมงานในวันนี้อย่าลืมนะคะ วันที่ หก ถึงวันที่ เก้า นะคะ เดือนกรกฎาคม หนึ่งหมื่น ตารางเมตรที่อาคาร ห้า และอาคาร หก ของ Impact เมืองทองธานี จะเป็นวันที่สุนัขทุกตัวมีสิทธิ์เข้าไปใน Impact นะคะ เข้าไปวิ่งเล่น เข้าไปซื้อของ เข้าไปร่วมกิจกรรม แล้วเป็นงานที่สนุกสนานมาก เพราะว่าทั้งคนทั้งสุนัขก็จะมากัน แล้วก็มาด้วยความสุข เพราะว่านี่คือกิจกรรมสำคัญในครอบครัวของเรานะคะ ขอเชิญชวนทุกๆท่านได้มาร่วมงาน Thailand International Dog Show ที่ครบ ยี่สิบเอ็ด ปีในปีนี้นะคะ ยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ